สำนักงานคุมประพฤติเปิดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่ศูนย์คุมประพฤติภาคประชาชน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วัดสะพานขี้เหล็ก นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ประธานเปิดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่ เสริมพลังต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโครงการโดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหิน มีนางกนกวรรณจิตใจกล้าผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติกล่าวรายงาน ตามนโยบายกรมคุมประพฤติที่ให้ความสำคัญกับการยกระดับระบบการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาและให้โอกาสแก่ผู้กระทำผิดได้มีโอกาสกลับตัวเป็นคนดี และกลับมาสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม ตามแนวคิดการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง จึงได้น้อมนำโครงการกำลังใจในพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา มาปรับประยุกต์ใช้เพื่อสร้างกำลังใจให้กับผู้ถูกคุมความประพฤติคดียาเสพติด โดยนำกรอบแนวคิดจากโครงการนำร่องศูนย์การเรียนรู้ดอยหาง หรือดอยหางโมเดล มุ่งสร้างสมดุลระหว่างชีวิตกับสังคมมาใช้เป็นแนวทางในการกำหนดโปรแกรมการแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติด สายสัมพันธ์น้องพี่ขึ้น มีพระครูโอภาสกาญจนธรรมเจ้าคณะตำบลหัวหินเขตสองเจ้าอาวาสวัดสะพานขี้เหล็ก นายธงชัยเพชรสงครามสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหิน และอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหินร่วมในพิธีเปิด มีผู้ที่อยู่ในระบบงานคุมประพฤติเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบ คน จัดอบรม ห้า วันระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธนศักดิ์เมืองพันพงศ์พนักงานคุมประพฤติสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาหัวหิน และคณะเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ภาคทฤษฎี ส่วนภาคปฏิบัติจัดแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการในพระราชดำริ โดยวิทยากรจากธนาคารขยะรีไซเคิลบ้านหนองเหียง วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ถูกคุมความประพฤติที่เข้าร่วมโครงการได้สำรวจตนเอง รู้จักทรัพยากรภายในตนและความสามารถของตนเอง นำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งทางใจในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เห็นคุณค่าในตน มีความคิดเชิงบวก นำไปสู่การสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับระดับแรงจูงใจของตนเองในการติดสารเสพติด และได้รับการเสริมสร้างทักษะในการตัดสินใจ ทักษะการแก้ปัญหา และได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง จากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ นำไปสู่การเสริมสร้างแรงจูงใจในการเลิกสารเสพติดอย่างต่อเนื่อง เพื่อเปิดโอกาสให้อาสาสมัครคุมประพฤติเครือข่ายยุติธรรมชุมชน ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม หรือภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือดูแลผู้ถูกคุมความประพฤติคดียาเสพติดได้อย่างต่อเนื่องต่อไป